ปูมะพร้าว ปูที่โหดและอันตรายที่สุดในบรรดาปู และอาจเป็นสาเหตุของการเสียชีวิตของเอมิเลีย เอียฮาร์ต มันมีความยาว 3 ฟุต หรือประมาณ 90 เซนติเมตร และหนักราว 4 กิโลเท่านั้น แต่ถึงมันจะตัวเล็กและน้ำหนักเบา แต่มันก็แข็งแรงมาก สามารถยกของที่หนักกว่าตัวมันมากกว่า 6 เท่า และกล้ามของมันยังแข็งแรงจนสามารถเจาะมะพร้าวได้ กล้ามของมันนับว่าอันตรายมาก มีแรงเท่าๆกับเขี้ยวของสิงโตเลยทีเดียว อาหารหลักของปูมะพร้าวก็คือมะพร้าว โดยมันจะใช้กล้ามอันทรงพลังของมันไต่ขึ้นไปบนต้นมะพร้าว ก่อนจะเขี่ยมะพร้าวให้หลุดลงมา และใช้กล้ามของมันเจาะลูกมะพร้าวและกินเนื้อมะพร้าว แต่นอกจากมะพร้าวแล้ว มันก็ยังกินสัตว์ชนิดอื่นๆอีก เช่นนก นอกจากนั้นมันยังเคยใช้กล้ามของมันฆ่าหมูทั้งตัวฉีกออกเป็นชิ้นๆอีกด้วย นอกจากมันจะปีนต้นมะพร้าวไปกินมะพร้าวแล้ว มันยังมักจะปีนต้นไม้ไปยังรังนกที่มีนกทำรังอยู่ และฆ่าลูกนกด้วยกล้ามของมันก่อนจะกินลูกนก ปูมะพร้าวมักจะพบเห็นได้ตามเกาะในมหาสมุทรแปซิฟิกและมหาสมุทรอินเดีย และด้วยความร้ายกาจของมัน จึงมีการคิดถึงทฤษฎีการหายตัวไปของเอมิเลีย เอียฮาร์ต นักบินชื่อดังผู้หายตัวไปขณะออกบินในปีค.ศ. 1940 นักวิทยาศาสตร์ได้พบกะโหลกศีรษะชิ้นหนึ่งบนเกาะนิกุมาโลโลและคาดเดาว่าน่าจะเป็นกะโหลกของเอียฮาร์ต กะโหลกและกระดูกที่พบนั้นแยกจากกันเป็นเสี่ยงๆ นักวิทยาศาสตร์จึงเชื่อกันว่าเป็นไปได้ว่าเอียฮาร์ตอาจจะเครื่องบินตกบนเกาะแห่งนี้และได้รับบาดเจ็บสาหัสหรือเสียชีวิต เมื่อปูมะพร้าวได้กลิ่นเลือดก็ยกฝูงกันมายังร่างของเอียฮาร์ตและรุมถึงร่างของเธอ ถึงแม้จะยังรับรองไม่ได้ แต่ก็มีความเป็นไปได้สูงเลยทีเดียว